เอาครับมาไป ยังมีอีกเรื่องหนึ่ง เมื่อกี้มีคนถามเรื่อง แผ่นรองตัดหรือ cutter mat นะครับ ก็คือเจ้าตัวสีนี้เนาะ ก็เดี๋ยวลองไอ้ตัวจินปูนี่ซะเลยนะ ความยาว 170 ตัวนี้มันมีข้อดีอยู่ตรงที่ว่าคือหน้าหลังเขาอะมันจะ นี่นะ cutter mat นะครับ หน้าหลังเขาอ่ะมันจะเป็นเล็กเส้นหมดเลยครับแล้วก็เรื่องพวกนี้เส้นเล็กมากต่างจากไอ้พวกนี้มากเลยครับ พวกนี้เส้นมันจะหนามันจะกว้างอันนี้เส้นเขาจะเล็กนะครับ เส้นที่เป็นในนี้จริงๆมันก็คืองานมันคนละเกรดนะครับ แต่ไปมองว่า พวกแผ่นรองตัดนี่มันเหมือนกันจริงไม่เหมือนนะถ้าคุณเคยตัดแผ่นตัดพวกนี้คุณจะรู้เลยว่ามันไม่เหมือนนะครับ คุณภาพคนละเรื่องนะ คุณภาพคนละเรื่องนะทางร้าน ที่ผมซื้อก็บอกมาเลยว่ามันต่างกันกับ แผ่นตัดทั่วไปนะครับ ราคามันถึงได้สูงกว่าก็เท่านั้นเองครับ เนี่ยครับความแข็งมันเนาะ ความแข็งมันนะครับ ไม่ใช่ว่าอ่อนนะเนี่ย ฟังความแข็งมันนะครับ ประมาณนี้นะครับมันจะมีความแข็งนะ ก็เพิ่งรู้ว่าคุณภาพดีมันจะมีความแข็งทำไมว่าไอ้ลูกค้ามาถามว่าแข็งเปล่านะครับ ทีนี้เราก็ ใช้ได้อย่างเดียวเนาะก็เลยมาจับดูมันแข็งไว้ ก็ตามนี้ครับ แผ่น A กระดาษ A3 มันเหมาะอยู่แล้วครับ วางไปตามเส้นได้เลยเนาะถ้ายางทำมาดี ทีนี้เราก็ สามารถที่จะใช้คัตเตอร์ตัดได้เลยนะครับ ใบมีดผมที่ซื้อมานี่ใส่กับชุดนี้ได้นะ ใส่ได้เลยนะครับใส่ได้เลย ผมจะตัดสูตร17ไว้ยิงเล่นครับ18 10 170 2.65 นะของยางตัวนี้ บอกว่ามันนิ่มกว่ายางตัว ของตัว P-Size นะครับ ผิวหน้าอะไรพวกนี้มันเรียบมากเลยนะ มันไม่เหมือนกับ ตัวแผ่นเขียวนะ เรียบแล้วมันรู้สึกถึงความแข็งของมันอะ ตัดเนียนดีครับ วางมีดเนียนเลย นี่นะครับ วันนี้ มีผลนะแผ่นถูกกับแผ่นแพงนะ ครับ ก็ทีนี้ก็มีความสะดวกสบายเรื่อง นี้นะครับทั้งสองหน้ามันเหมือนกันเนาะเนี่ย มันจะเป็นเส้นเหมือนกันเพราะฉะนั้นพอหมดหน้าหนึ่งเราก็ไปใช้อีกหน้าหนึ่ง นะครับเราก็ไม่รู้เราจะหมดยังไงนะ ตัดไปแล้วเนี่ยถามว่าเห็นรอยตัดไหมมองไม่เห็นนะ ผมมองดูมองไม่เห็นนะรูปไปนี่คือ เริ่มเหมือนเดิมเลยเหมือนกับผิวไม่ถูกตัดนะครับ ต่างกันนะ ก็ทางร้านเขายืนยันมาแล้วว่ามันต่างกันนะครับใช้แล้วมันต่างกับแผ่นพวกตลาดทั่วไปนะครับเพราะฉะนั้นราคามันเลยสูงกว่า เพราะว่า ผมไปถามเขาเลยทำไมมันถึงแพง เขาจะตอบว่า คุณรู้ไหมว่ามันต่างกับ แผ่นตลาดทั่วๆไป เขาพูดมาอย่างนั้น เราก็เลยบอกอ๋อ ก็เลยไม่เคยใช้ของดี บางทีตัดยางเพื่อมัดของผมก็เป็นแบบนี้นะ ตัดลูกค้าก็แบบนี้นะ ไม่ทิ้งเรื่องการวัดการขีดการวัดก่อนตัดเนาะการก่อนมัดเนาะ นะครับก็ประมาณนี้สำหรับแผ่นตัดเนาะ แผ่นรองตัดครับ cutter mat นะครับ อันนี้มีการขยับตัว cutter mat A3 นะครับ ก็มีความแข็งนะครับดูแล้วน่าจะทนทานมากกับเรื่องรับแรงตัดนะ แรงเฉือนเนาะตามนี้ครับได้หายสงสัยครับสำหรับลูกค้าที่จะซื้อสวัสดีครับ